สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอของขวัญฟาดเดือด เดือดมาก หมอของขวัญฟาดเจ็บ หลังฌอน บูรณะหิรัญ คัมแบ็กสอนโค้ชชีวิต หลังกระแสฮือฮา อดีตไลฟ์โค้ชคนดัง อย่างฌอน บูรณะหิรัญ คัมแบ็กกลับสู่วงการไลฟ์โค้ชอีกครั้ง กับพอดคาสต์ที่ชื่อว่า Mental Matter สุขภาพใจกับบุคคลสาธารณะ โดยที่ฌอนบอกว่าตนหายไปพักหนึ่งปี เพื่อไปเยียวยาระบบประสาทของตัวเอง เหตุจากโดนกระแสดราม่ากับกรณีชมพลเอกประวิตรว่าน่ารัก ตามมาด้วยการขุดแฉและกรณีคนถามเรื่องเงินบริจาคช่วยไฟป่าที่เจ้าตัวได้มาโชว์สเตทเมนต์และต้องให้ปากคำกับตำรวจ เกี่ยวกับเรื่องนี้หมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ว่า ได้ยินมาว่าไลฟ์โค้ชคนดังกลับมาเปิดคอร์สเปิดรายการอีกครั้ง ทั้งที่ประเด็นนำเงินบริจาคใดๆ ไปใช้ส่วนตัวยังคลุมเครือ คำว่าไลฟ์โค้ชคือจะโค้ชชีวิตคนอื่นได้ ต้องโค้ชชีวิตตัวเองให้รอดก่อนป่ะ Positive Attitude ที่ล้นมันต้องเป็นเรื่องจริงก่อน ถึงสามารถเผื่อแผ่ถึงคนอื่นได้ แต่ถ้าคุณยังรับงาน อวยคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่ทำความเสียหายให้กับประเทศชาติ แถมยังกำกวมกระทั่งเงินบริจาค อยู่ๆก็คัมแบ็กทำเนียนๆ ให้เวลาผ่านไป แล้วกลับมาเปิดคอร์สใหม่ ก๊อปปี้คำคมคนอื่น มาแปลเป็นภาษาไทย โดยใช้ความสามารถภาษาอังกฤษที่ดี เรียบเรียงคำให้สวยหรู แต่ไม่ให้เครดิตต้นทาง แบบนี้ไม่ต้องไปโค้ชชีวิตใครหรอกค่ะ แฮชแท็ก บูรณะตัวเองให้ได้ก่อน ไปโค้ชชาวบ้าน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ